สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ คลิปนี้พามาดูนะครับ รถดำแรงๆ กับทางขึ้นบ่อชันๆ ครับ เริ่มที่คันนี้เลย ล็อกกี้เหลืองครับ เสี่ยตาล เครื่องยนต์ 195 ครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ สำหรับทางชัน ด้านล่างมาแล้ว เสี่ยแทนครับ คันนี้ก็ฮีโน่เมกาครับ เครื่องยนต์รวมเทอร์โบก็น่าจะ 240 แล้วครับ นี่ลากสองขึ้นสบายเลยครับ นี่ครับ ม้วนไม่พ้นครับ ช่วงวงเลี้ยวนี่แคบไปหน่อยครับ กลับลงมาแล้วป๋าสมชาย มิตซูบิชิครับ หกล้อใหญ่ คันนี้ก็ใส่ยาง 11R ครับ ใหญ่สะใจไปเลย กำลังจะขึ้นมาแล้วครับ สำหรับล็อกกี้เขียว คันนี้ก็เครื่องยนต์ 195 ครับ มีการสับเปลี่ยนเกียร์ครับ ค่อยๆลากขึ้นมา คันนี้ก็เป็นมือใหม่ครับ สำหรับน้องแน็ก นี่ก็เป็นลูกชายของพี่ตีเล็กสายมันครับ วันนี้พ่อกับลูกมากันคนละคันเลย นี่คันนี้ม้วนได้เลยครับ ไม่ต้องโยกครับ ก็อยู่ที่วงเลี้ยวแล้วครับ นี่ลูกไปแล้ว ตามตูดมาเลย คันนี้เป็นพี่ตีเล็กสายมันครับ อีซูซุ 195 เหมือนกัน ค่อยๆคลานขึ้นไปครับ นี่จี้ตูดมาด้วยป๋าสมชายครับ คันนี้ยางใหญ่ ราชาบ่อดินของเรา มิตซูบิชิฟูโซ่ครับ หรือว่าไอ้หลง คันนี้รวมเทอร์โบก็น่าจะสองกว่าแล้วครับ เครื่องยนต์ 195 เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ โอ้โห ขึ้นสองไม่ผ่านครับ ป๋าชายจะขึ้นสองโชว์ซะหน่อย มาไล่กันออกมาติดๆครับ ครับ ตอนนี้ก็ยังรับเพิ่มนะครับ สำหรับหกล้อนะครับ ที่ยังว่างงานอยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูล 0638944752 นะครับ รับจำนวน 5 คันครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ค่าบริการก็เที่ยวละ 50 บาทครับ เทบริเวณปากบ่อนี่ครับ นี่ ขึ้นไปเทจุดตรงนี้เลย ก็มีน้ำมันสำรองให้นะครับ นี่คันนี้วงเลี้ยวแคบไปหน่อยครับ สำหรับเสี่ยแทน นี่ครับ ขึ้นมาก็ถึงที่เทเลยแล้วครับ เอา มือไปโดนแตรหรือเปล่าน้องแน็ก มือใหม่ครับ เอา เดี๋ยวพักกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ